หนังสือที่หลวงพ่อแจกไป ที่ให้เนี่ยนะ ให้พวกเราอ่านหน่อยสิ มีคติเตือนใจ หลายๆอย่าง มองโลก ได้ทุกแง่ทุกมุม ทั้งพ่อทั้งแม่ ต้องอ่านด้วยกันเหมือนกันนะวิธีการสอนลูกนั้นสอนอย่างไร สำหรับลูกก็เหมือนกัน ในฐานะที่เราเป็นลูก เราควรจะทำตัวอย่างไร หลวงพ่ออ่านดูแล้วมีคติเตือนใจว่างั้นเถอะ ผู้ที่ ได้อ่านเนี่ย จะได้ความรู้ประดับสติปัญญา คือนานาจิตตังนานาทัศนะ บางเรื่องบางราวเราอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ แต่บางเรื่องบางราวใช่ เป็นจริงอย่างที่ท่านเขียน แต่เราจะให้เห็นทุกอย่าง ก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้น ควรจะขัดแย้งทุกอย่างก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ตามไม่จริงผู้ที่เขียนท่านก็ ประสบการณ์มาแล้วได้ศึกษามาแล้ว ได้ไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของท่านกลั่นกรองด้วยสติปัญญาของท่านออกมาแล้ว ท่านจึงเขียนเป็นตัวหนังสือนะ แต่ถ้าว่าเป็นคำพูดนี่บางครั้งบางทีมันพูดเร็วเกินไปพูดไวเกินไป อาจจะพลั้งเผลอออกไป แต่ถ้าว่าเขียนเป็นตัวหนังสือออกมาแล้วเนี่ยนั่นแหละว่ากลั่นกรองแล้วนะ แต่หลวงพ่อได้อ่านดู ก็รู้สึกว่า เป็นแนวความคิดที่ดี สำหรับโยมบิดาของท่านที่สอนลูกๆท่านสอนยังไง รู้สึกว่าเป็นประชาธิปไตยที่ดีแต่ลูกก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นประชาธิปไตยที่นอกขอบเขต เป็นประชาธิปไตยอยู่ในกรอบของศีลธรรม ไม่ใช่ว่าจะทำอะไร อย่างที่เราชอบ เราจะทำสิ่งใดเราก็ต้องคิดถึงพ่อถึงแม่ของเราด้วย อย่างพวกเราบางคน การสูบบุหรี่ อย่างเนี้ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะสูบเพราะคนทั้งหลายเขาสูบ ท่านก็ให้ความคิดเห็นว่าใช่ ในเมื่อเขาหาเงินได้เอง จะสูบก็ไม่ว่า แต่ว่า ในขณะที่กินเงินพ่อเงินแม่อยู่เนี่ยใช้เงินพ่อเงินแม่เนี่ยพ่อแม่เลี้ยงลูกบำรุงร่างกายของลูกเพื่อการศึกษาของลูก จะไม่ให้ใช้เงินออกนอกลู่นอกทาง สิ่งไหนที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์พ่อแม่ก็ไม่อยากจะให้ใช้เพราะเงินของพ่อแม่เนี่ยหามันด้วยความยากลำบาก อันนี้ก็เป็นแนว คติสำหรับ สอน ลูกหลาน ถ้าลูกหลานมีแนวความคิดก็จะได้คิดทบทวนใช่ ก่อนที่เราจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เราได้คิดดีหรือยัง มันเกิดประโยชน์ไหม ใช้คุ้มค่าไหม หรือเราใช้ไปโดยอิลุยชูแชกถ้าว่าเจ้าของเงินเขาคือพ่อแม่หรือผู้ให้ทุนกับเรามาเนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้อย่างนี้เนี่ย ถ้าพ่อแม่รู้ว่าเราเอาไปใช้อย่างนี้ พ่อแม่จะพอใจไหมเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นนะ สิ่งเหล่านี้เราต้อง หัวใจท่านหัวใจเราต่อไปถ้าเราเป็นนักเหตุผลเราอยู่ในกรอบของเหตุผล จะใช้จะจ่ายอะไรจะพูดจะคิดจะทำอะไร อยู่ในกรอบเหตุผลต่อไปเป็นผู้ใหญ่ภายภาคหน้า เราก็เป็นผู้มีเหตุผล ไม่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อทำอะไรแบบใจชอบเพราะเราอยู่ในกรอบ เพราะนั้นเรื่องกรอบของศีลธรรมเนี่ยควรจะฝึกไว้ตั้งแต่ เด็กแต่เล็กนั่นนะดีนะ อันนี้ก็เป็นแนวความคิด แต่ลูกก็ต้องคิดพ่อแม่มีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ย พ่อแม่กับลูกเนี่ย โดยมากจะสวนทางกันอยู่เรื่อย แต่ตามไม่จริงพ่อแม่ในเจตนาดีกับลูกอย่างสุดๆนะลูกหลานนะ ท่านเจตนาดีอยากจะให้ลูกของท่านเป็นคนดี มีคุณภาพมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมนะ เพราะนั้นเราต้องดูเจตนาของพ่อของแม่ของพวกเรานะ อย่างที่หน้าที่ของพ่อแม่นะคืออะไร ที่ท่านเลี้ยงลูกนะ ห้ามไม่ทำความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้เรียนศิลปวิทยา หาคู่ครองที่เหมาะสมให้ มอบทรัพย์ให้ ในสมัยนะ อันนี้คือหน้าที่ของพ่อแม่นะกับลูกนะ เพราะนั้นการที่พ่อแม่ไม่ให้ลูกตัวเอง ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนว่าเมื่อเราเป็นพ่อเป็นแม่ ได้ลูกมา ห้ามไม่ให้เขาทำความชั่วคือหน้าที่ของพ่อของแม่ ไม่ใช่ว่าลูกทำอะไรก็ เอาทำมาเลยลูก ขโมยมาเลยปล้นมันเลยจี้มันเลย ลักขโมยมาเลยฆ่าตีมันเลย ทุบตีมันเลย คดโกงมันเลย จะส่งเสริมอย่างนั้นได้ยังไง พ่อแม่จะทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าสิ่งที่มันไม่ดีพ่อแม่มองแล้วสิ่งนี้มันไม่ดีถ้าลูกของเราทำไปแล้วจะเสียอนาคตนะเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องห้ามอย่าทำความชั่วนะลูกนะ สิ่งที่มันชั่วอย่าทำนะลูกนะ ให้เป็นคนดีนะลูกนะให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนสังคมประเทศชาตินะลูกนะ อันนี้แปลว่าห้ามไม่ทำความชั่ว แล้วก็ให้ตั้งอยู่ในความดีอีก อันนี้คือความดีนะลูกนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ให้ตั้งอกตั้งใจในการศึกษา อย่าไปเที่ยวเตะอย่าไปกินยาเสพติดอย่าไป คบหมู่พวกเพื่อนที่ไม่ดีนะลูกนะให้คบเพื่อนที่ดี มีกิริยามารยาทที่ดีนะลูกนะ อันนี้คือพ่อแม่เป็นหน้าที่ของพ่อแม่จะต้องสอนอย่างนี้นะ จากนั้นท่านส่งเสริมให้เรียนศิลปวิทยา ศิลปวิทยาก็คือการศึกษาทุกรูปแบบที่ให้ลูกจะเอาตัวรอดได้ เมื่อลูกหญิงลูกชายของเราใหญ่ขึ้นมาแล้ว ลูกของเราจะทำหน้าที่อะไรอย่างไร ต่อไปในอนาคตถ้าพ่อแม่เป็นครูกับพ่อแม่ก็ถ้าเป็นครูได้อย่างเราก็ดีเพื่อจะได้ลูกของเรา เอาตัวรอดได้ถ้าพ่อเป็นทหารพ่อแม่เขาก็แนะนำ พ่อแม่เป็นพ่อค้าแม่ค้าโรงเจ้าของโรงงานอะไรก็ตาม เขาก็อยากจะให้ลูกของเขาทำอย่างที่พ่อแม่ทำหรือเหนือกว่าบางทีพ่อแม่เป็นชาวนาอย่างนี้ ไม่ใช่อยากจะให้ลูกทำนานะอยากจะส่งลูกให้เรียน ให้เป็นข้าราชการหรือเป็นพ่อค้าที่เหนือกว่า เพราะว่าทำไร่ทำนามันทุกข์ยากเหลือเกินลูกเอ้ย ก่อนที่จะมาได้ข้าวมาซื้อมาขายมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่ โดยมากชาวนาจะพยายามมุ่งเน้นอยากจะให้ลูกตัวเองก้าวหน้า ส่งเสียลูกตัวเองให้เรียนหนังสือนะ อันนี้คือหน้าที่ของพ่อแม่นะว่าให้เรียนศิลปะวิทยา แล้วก็หาครอบครัวที่สมควรให้ใครเข้าว่าถ้าเป็นผู้ชายก็มองว่าลูกของเราใหญ่ขึ้นมาแล้วจะมีคู่ครองยังไงเป็นคนดีแต่เป็นเด็กผู้หญิง ทางพ่อแม่ก็มองดูว่า ตระกูลของเราเหมาะสมกับตระกูลของเขาอย่างไร อันนี้ก็คือหาคู่ครองที่เหมาะสมให้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่แต่ทุกวันนี้คำนี้รู้สึกว่า <laughs> เขาหาเองงั้นเถอะ กับพ่อแม่ก็ปล่อยตามเสียมากกว่า อันนี้พบตามยุคตามสมัยนะ แต่ทีนี้สุดท้ายเถอะว่า มอบทรัพย์ให้ในสมัย มอบทรัพย์สมบัติให้ในสมัยคือสมัยพ่อแม่แก่เฒ่าชรา เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชรา ลูกเอ้ย มรดกของพ่อของแม่ที่หามาก็เพื่อลูกนั่นแหละลูกมีกี่คนเอา ก็มาแบ่งสรรปันส่วนลูกคนไหนอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่เอาคนนี้ควรจะได้อย่างนี้คนนั้นได้อย่างนั้นคนนั้นได้เรียนศึกษาสูงแล้วควรจะได้อย่างนั้น ควรนี้การศึกษาเขาต่ำอยู่เพราะไม่ได้ส่งเพราะมาช่วยพ่อช่วยแม่ควรจะให้อย่างนี้ พ่อแม่ก็ต้องได้คิด คือมอบทรัพย์ให้ในสมัยคือสมัยตัวเองที่จะล้มหายตายจากลูกไปแล้ว อันนี้ คือหน้าที่ของ พ่อของแม่เป็นห่วงลูกจนนาทีสุดท้าย เพราะนั้นพวกเราที่เป็นลูกหลานทั้งหลายต้องคิดให้ดี ตั้งใจคิดให้ดีหลับตาคิดให้ดี ที่พวกเราจะทำอะไรนอกลู่นอกทาง ก็ให้พวกเราสำเนียกไว้นะที่อย่างหลวงพ่อพูดเนี่ยถ้าว่าพวกเราคิดให้ดีแล้ว นั่นแหละความถูกต้องก็จะเข้ามาสู่ พวกเราเหตุผลก็จะเข้ามาสู่พวกเรา อันนี้ก็คือพ่อแม่กับลูกนะ ทีนี้พวกลูกมีหน้าที่อะไรกับพ่อแม่ ท่านก็บอกว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ นะ ต้องแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแล้วนะทีนี้นะ เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เราเกิดขึ้นมาแต่เล็กแต่น้อยพวกเราเคยเห็นเด็กไหมที่เกิดมาจากพ่อแม่คนอื่นๆเราก็ไม่แพ้กันกับเด็กเหล่านั้น เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็เนี่ยหงายท้องตัวแดงร้องตักแงกแทงแงกแทงตักแงก ไม่รู้อะไร แต่ได้พ่อแม่ก็ต้องประคับประคองบางทีร้องไห้กลางค่ำกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะลูกตัวเองร้องไห้เป็นทุกข์เป็นยาก กว่าจะเป็น เด็กขึ้นมารู้เดียงสาภาวะเนี่ยไม่มีใครที่จะคิดว่าเลี้ยงลูกคนนี้ขึ้นมากินเงินเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ ไม่มีใครคิดเพราะความรักลูกเนี่ย ยิ่งกว่าเกือบจะว่ายิ่งกว่าชีวิตนั่นนะถ้าเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานก็เราเห็นสิ ถ้าใครไปจับลูกของมันโอ้โหมันห่วง เขาจะฆ่าจะตีแม่มันก็ มันปกป้องลูกของมันมันอย่างสุดๆมนุษย์ของเราก็เช่นเดียวกัน รักลูกเพราะนั้น ท่านจึงว่า พ่อแม่เนี่ย เป็นบุพพาจารย์เป็นอาจารย์คนแรกหรือพ่อแม่ เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นพรหมของบุตรธิดาเนี่ย ท่านเปรียบเทียบหลายๆอย่างพระพุทธเจ้า เพราะนั้นท่านจึงว่า เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านต่อ ทำกิจธุระของท่าน ดำรงวงศกุล ดำรงวงศกุลสกุลของเราเป็นยังไง แค่ว่าให้รักษาเอาไว้อย่ามาสัมมาเลเทเมาคือรักษาสกุลของเราเอาไว้ สกุลของเราเป็นมาอย่างไรเราควรจะรักษาสกุลของเราเอาไว้ และประพฤติตนให้สมควร รับทรัพย์มรดก ประพฤติตนให้สมควรรับทรัพย์มรดกคล้ายๆกับว่า ถ้าตัวเองไปกินเหล้าเมายาพ่อแม่ก็ไม่รู้จะมอบเงินให้ยังไง ถ้าตัวเองเป็นคนชั่วพ่อแม่ก็ไม่รู้จะมอบมรดกให้อย่างไรเพราะว่าถ้ามอบไปแล้วก็กลัวมันจะเสียหายเพราะนั้นเราควรจะทำตัว เป็นคนดีให้สมควรควรรับทรัพย์มรดกของพ่อของแม่ และเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ถ้าว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องดูแลท่าน เจ็บไข้ได้ป่วยอาหารการบริโภคผ้านุ่งห่ม ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บเป็นหน้าที่ของบุตรธิดาที่จะต้องดูแลพ่อดูแลแม่ แต่ถ้าว่าเมื่อท่านตายไปแล้วล่วงลับไปแล้ว เราก็ไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยได้มาจากพ่อจากแม่เนี่ย คือก้อนทุนที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยเราเอาก้อนทุนนี้ไปแสวงหาทรัพย์จนได้เงินทรัพย์สมบัติมาแล้ว เราจะทำยังไง เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็ให้เงินท่านใช้ ให้ผ้าท่านเสื้อผ้าท่าน ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บบำรุงท่านอาหารการบริโภคให้ท่าน แต่เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเราจะให้แก่ใคร เพราะทุนของท่านที่ให้เรายังมีอยู่คือร่างกายของเราเนี่ยคือได้มาจากพ่อแม่ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน เมื่อเราได้ทรัพย์สมบัติมา ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพวกเราด้วยหยาดเหงื่อของพวกเรานะ เราก็ นำของที่เราได้มานั้นถวายไว้ในพระพุทธศาสนาบ้าง สร้างโรงเรียนบ้าง สร้างโรงพยาบาลบ้างช่วยคนชราบ้าง สรุปแล้วก็คือให้ช่วยสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ทำบุญกับไว้ในพระพุทธศาสนา อย่างพวกเราท่านทั้งหลายที่มาอย่างเนี้ย ในมานั่งศาลงศาลาอย่างเนี้ย เงินมาจากไหน เงินมาจากพี่น้องประชาชน ทีละบาททีละสตางค์ทีละร้อยละพันละหมื่นละแสนมารวมกัน สร้างเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่บำเพ็ญธรรม ก็ได้มาจากลูกหลานนะ ออกตนญาติโยมนะมาสร้างสาธารณประโยชน์อย่างนี้ อันนี้ก็คือ การทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนา เนี่ยคือหน้าที่ของลูก ค่าหน้าที่ของพ่อของแม่ ห้ามไม่ให้ทำความชั่วให้ตั้งอยู่ในความดี ให้เรียนศิลปวิทยา หาครูครองที่เหมาะสมให้มอบทรัพย์ให้ในสมัยอันนี้คือหน้าที่พ่อแม่ หน้าที่ของลูก เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ทำธุระของท่านทำกิจธุระของท่าน ดำรงวงศกุลประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน อันนี้คือหน้าที่ของลูกนะเพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังหลวงพ่อ พูดให้ฟังแล้วก็นำไปสำเนียกสำนึกนะหลวงพ่อพูดให้ลูกหลานได้คิดเพราะทุกวันนี้ รู้สึกว่าสิ่งยั่วยวนภายนอกมีมากจนลืมศีลธรรมลืมจริยธรรม ในจิตในใจ เพราะนั้นพวกลูกหลานทั้งหลายต้องให้รู้จักพ่อแม่ก็คือเป็นผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้สอนสั่ง อย่างหลวงพ่อกำลังพูดเนี่ยก็สอนศีลธรรมให้แก่เยาวชน ลูกหลานออกตนญาติโยมให้รู้จักดีรู้จักชั่วรู้จักสิ่งควรทำไม่ควรทำลูกหลานเอ้ยอย่าทำเน้ออย่างนั้นอย่างนี้เน้อควรคิดอย่างนี้อย่างนั้นเน้อ อย่างที่หลวงพ่อพูดนี่แหละนะ วันนี้หลวงพ่อได้พูด เรื่องศีลธรรมจริยธรรม ให้ลูกหลานได้ฟังเพราะวันนี้ เห็นเด็กนักเรียน มาปิดภาคเรียนนะเขาวัดเขาวาหลวงพ่อเห็นแล้วก็หลวงพ่อก็ภาคภูมิใจกับลูกหลานให้รู้จักวัดวาศาสนา แล้วก็เมื่อได้ยิน หลวงพ่อพูดก็นำไปคิดไปพิจารณานั้นลูกหลานนะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะให้พรท่าน สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตา ปาวะ